สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวทางการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านนะครับ เรื่องเล็กๆที่เกี่ยวกับเรื่องการส่งเสริมการปลูก ที่เกิดขึ้นในรั้วบ้าน วันหยุดวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ความคืบหน้าของการชำต้นกิ่งจันผาครับ หลังจากที่เราชำไปเมื่อสามเดือนที่แล้ว ถึงวันนี้ เขาเป็นยังไงมั่งมาดูกันครับ เป็นไงครับต้นกิ่งจันผาของเรานับตั้งแต่วันที่เราชำนะครับ ถึงวันนี้ก็สามเดือนเต็มแล้วนะครับ ข้างล่างนี้มีรากมากมายขนาดไหนเรายังไม่ได้ดูนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นนะครับก็คือ เขา แตกยอดใหม่ จากการที่สังเกตนะครับ หลังจากที่เราชำได้ประมาณหนึ่งเดือน เขาก็มีตุ่ม ยอดแตกยอดใหม่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้ว แล้วเราก็ปล่อยให้เขา แตกยอดใหม่ขึ้นมา ลักษณะนี้ตอนนี้ได้เวลาสามเดือนแล้วนะครับ ถ้าเราชำไปแล้วใบเขาไม่เหี่ยวไม่แห้งนะครับ แสดงว่ารากติดแล้ว อันนี้สบายใจได้ สำหรับต้นนี้ เขาแตกยอดใหม่ สองยอดนะครับ เพราะว่า มันเป็นยอดสุดท้ายนะครับที่เขาเคยออกดอกแล้ว มันก็ทำให้ใช้เวลามากหน่อยนะครับ ในการที่จะ งอก กิ่งใหม่ขึ้นมาข้างๆนะครับ ถ้าเป็น ยอดที่ไม่ใช่ยอด ที่เคยออกดอกแล้วนี่เขาจะแตก กิ่งใหม่ง่ายขึ้น อันนี้ก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย ถึงยังไงเขาก็ แตกยอดให้เราแล้ว แสดงว่ากิ่งที่จะ เพิ่มขึ้นมาก็จะมีสองกิ่ง ถือว่าสำเร็จครับ สรุปง่ายๆครับ ก็คือ ต้นจันผากิ่งนี้นะครับ ที่เราตอนไว้นี้ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนรากเริ่ม แตกออก ประมาณเดือนครึ่งก็จะเห็นตากิ่งใหม่แตกขึ้นมา ตอนนี้ได้เวลาสามเดือนแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้ไปเราก็จะ เพิ่มปุ๋ยให้เขา เพราะว่าดินในนี้เป็นดินที่เรา ผสมปุ๋ยคอกใบไม้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรมากมาย ดูแลเขาไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้กิ่งขึ้นมา นี่คือวิธีการชำต้นกิ่งจันผา ในคลิปก่อนหน้านั้นเราเคยทำไว้แล้วนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตให้รู้ว่าความคืบหน้าที่เราทำไว้ได้ผล ยังไง ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเราชำลงไปในกระถางแล้วเราก็เพียงแค่วางไว้ในที่ร่ม แล้วก็รดน้ำ ไม่ต้องให้แฉะมากนะครับใบที่อยู่เนี่ยร่วงหล่นไหมถ้าไม่เหี่ยวก็แสดงว่ารากเขาเริ่มติดแล้วเราก็จะมาดูว่าเขาแตกตุ่มกิ่งใหม่ออกมา หรือเปล่าถ้าแตกโอเคถือว่าใช้ได้เลยสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำนะครับก็คือวิธีการเลือก กิ่งที่เราจะเอามาชำต่อต้องดูให้ดีนะครับ ถ้ามีรอย อ่าพวกแมลง ที่เจาะเข้าไปทำลายต้นก็ไม่ต้องตัดมานะครับ ถ้าเราตัดมารับรองครับเน่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆจากเกษตรรั้วบ้านครับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ